ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ เก็บดีไม่ดีคะเพื่อนๆเยอะนะเนี่ย เจ้าของชอบด้วยนะเนี่ย อยู่ไกลจัง จะเก็บก็อายเขาค่ะเพื่อนๆพาหลานมาสอบค่ะดูสิคะเพื่อนๆ ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะเยอะมากเลยค่ะมา นี่จอดอยู่ตรงกลมๆนี่ต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆต้นมะม่วง ต้นมะม่วงค่ะ เนาะดูสิช่อเขาร่วงลงมาเต็มเลยจะเก็บดีไม่ดีเนี่ยเยอะนะเนี่ย เจ้าของชอบด้วยนะเนี่ยอยู่ไกลจัง จะเก็บก็อายเขาค่ะเพื่อนๆ ดูสิค่ะ ร่วงเต็มเลย ขนาดมีคนเก็บไปมั่งแล้วมั่งเนี่ยนะ วิวสวยไหมคะ นั่งรออยู่ใต้ต้นแค สามต้นเลยค่ะเพื่อนๆสี่ต้นเลยค่ะตรงกลมๆนี่ต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆต้นมะม่วง ต้นมะม่วงค่ะ เนาะอาย เก็บดีไม่ดีคะเพื่อนๆอยากได้นะคะอยากได้ เนาะดูสิช่อเขาร่วงลงมาเต็มเลยจะเก็บดีไม่ดีเนี่ยเนาะอาย เก็บดีไม่ดีคะเพื่อนๆอยากได้นะคะอยากได้ วิวสวยไหมคะ นั่งรออยู่ใต้ต้นแค สามต้นเลยค่ะเพื่อนๆสี่ต้นเลยค่ะ เนาะดูสิช่อเขาร่วงลงมาเต็มเลยจะเก็บดีไม่ดีเนี่ยสวัสดีค่ะ เนาะดูสิช่อเขาร่วงลงมาเต็มเลยจะเก็บดีไม่ดีเนี่ยเพื่อนๆเนาะอยาก ชมโค เห็นนิดๆค่ะ ช่อเขา ช่อ อ่ะ วิวดูวิวสวยๆ เป็นต้องไกลนะคะเนี่ยต้องเดินเข้าไปอ่ะเป็นประมาณ2 กิโลค่ะเพื่อนๆ มานั่งรอเขาค่ะอยู่ใต้ต้นแค ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ เก็บดีไม่ดีคะเพื่อนๆเยอะนะเนี่ย เจ้าของชอบด้วยนะเนี่ยอยู่ไกลจัง จะเก็บก็อายเขาค่ะเพื่อนๆ อยากได้ก็อยากได้เนาะจ้ะ ดูวิวแล้วกัน ดูวิวแล้วกัน ระหว่างชั่งใจนี่พาหลานมาสอบค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะมา นี่จอดอยู่เยอะนะเนี่ย เจ้าของชอบด้วยนะเนี่ย อยู่ไกลจัง จะเก็บก็อายเขาค่ะเพื่อนๆ วิวสวยไหมคะ นั่งรออยู่ใต้ต้นแค แคสามต้นเลยค่ะเพื่อนๆสี่ต้นเลยค่ะ ดูสิค่ะ ร่วงเต็มเลย ขนาดมีคนเก็บไปมั่งแล้วมั่งเนี่ยนะ นี่ กำลังชั่งใจเพื่อนๆเนาะอยาก ชมโค เห็นนิดๆค่ะ ช่อเขา ช่อ อยากได้ก็อยากได้เนาะ ดูวิวแล้วกัน ดูวิวแล้วกัน ระหว่างชั่งใจนี่ อยากได้ก็อยากได้เนาะ ดูวิวแล้วกัน ดูวิวแล้วกัน ระหว่างชั่งใจนี่ ดูสิค่ะ ร่วงเต็มเลย ขนาดมีคนเก็บไปมั่งแล้วมั่งเนี่ยนะ เนาะ ช่วงหน้าเนี่ย มันอร่อยนะคะเพื่อนๆก็ดูวิวแล้วกันดูวิวนะคะเพื่อนๆ นะคะ จะเก็บแค่นาก็ เก็บดีไม่ดีค่ะเพื่อนๆ ไม่เหี่ยวแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆแต่นี่เขาโดนแดดมั่งแล้วเขาก็เลยเหี่ยว จะเก็บไม่เก็บเนาะเก็บดีไหม อยากได้ก็อยากได้เนาะ ดูวิวแล้วกัน ดูวิวแล้วกัน ระหว่างชั่งใจนี่พาหลานมาสอบค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะมา นี่จอดอยู่เนาะอาย เก็บดีไม่ดีคะเพื่อนๆ อยากได้นะคะอยากได้ เยอะนะเนี่ย เจ้าของชอบด้วยนะเนี่ย อยู่ไกลจัง จะเก็บก็อายเขาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นั่งรอหลานนะคะ วันนี้พา ช่วงหน้าเนี่ย มันอร่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ เก็บดีไม่ดีคะเพื่อนๆต้องไกลนะคะเนี่ยต้องเดินเข้าไปอ่ะเป็นประมาณ2 กิโลเพื่อนๆ มานั่งรอเขาค่ะอยู่ใต้ต้นแคดูวิวสวยๆไปก่อนค่ะ รอหลานสาวเนาะ กินกับน้ำพริกนี่อร่อยมากเลย นะ ตอนเช้าน่ะเขาจะ ดูค่ะเพื่อนๆว่าจะเก็บดีไม่ดีเนาะ อยากเก็บนะคะ วิวรอบบ้านค่ะ ดูวิวสวยๆไปก่อนค่ะ รอหลานสาวเนาะ พาหลานมาสอบค่ะดูสิคะเพื่อนๆ ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะเยอะมากเลยค่ะมา นี่จอดอยู่เยอะนะเนี่ย เจ้าของชอบด้วยนะเนี่ยอยู่ไกลจัง จะเก็บก็อายเขาค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะเพื่อนๆว่าจะเก็บดีไม่ดีเนาะ อยากเก็บ วันนี้ กำลังชั่งใจอยู่ เนาะ ช่วงหน้าเนี่ยมันอร่อยนะคะเพื่อนๆ วิวดูวิวสวยๆ เป็นสวน วันนี้ กำลังชั่งใจอยู่ไปดูชงโค ชงโคอยู่ไกลมากเดี๋ยวให้ดูนิดๆหนึ่งก็ได้เขาเป็นสีชมพู อันนั้นแหละลูกเขาแล้วค่ะลูกเขาฝักของเขาค่ะ ลูกเขาลูกชงโค ชงโคเนาะอาย เก็บดีไม่ดีคะเพื่อนๆอยากได้นะคะอยากได้ นะคะ วิวรอบบ้านค่ะ วิวสวยไหมคะ นั่งรออยู่ใต้ต้นแค แค3ต้นเลยค่ะเพื่อนๆสี่ต้นเลยค่ะ วันนี้ กำลังชั่งใจอยู่ เนาะ แต่ช่วงหน้าเนี่ย มันอร่อยนะคะเพื่อนๆ จะดูชงโค ชงโคอยู่ไกลมาก เดี๋ยวให้ดูนิดๆหนึ่งก็ได้นะจะดูชงโค ชงโคอยู่ไกลมาก เดี๋ยวให้ดูนิดๆหนึ่งก็ได้นะคะ จะเก็บแค่นาก็ เก็บดีไม่ดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็ดูวิวแล้วกันดูวิวนะคะเพื่อนๆ ก็ดูวิวแล้วกันดูวิวนะคะเพื่อนๆ เนาะดูสิช่อเขาร่วงลงมาเต็มเลย จะเก็บดีไม่ดีเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นั่งรอหลานนะคะ วันนี้พาตรงกลมๆนี่ต้นมะม่วงนะคะเพื่อนๆ <laughs> ต้นมะม่วง ต้น